บอกไปใส่ไปสื่อของเล็กน้อยชองตนี่ก็แห้งโดดขึ้นรถก่อนหม่ญาติเดีนไปไปชวดชวดได้ไปไน้ำนีเ่เด่นอ้คิดดิเข่าตาบอย้ำนี่นมันล้มพระเจ้าพระเจ้าติดเพดาน เล็กน้อยอ่ะเขาเล่าเรื่องรถไทยนี่สวดสวดนี่แต่ไม่ได้ยินเสียงรถไทยย่านแต่ไม่ได้ไปคือชื่อคลองลายอย่างลายแนวคนเล็กน้อยอยากไปก็ได้ไปทำเล็กน้อยพระคนขึ้นรถลิลสิเกะกะเนห่นแล้วปัดมาสื่อหัวหมุนมันละหมักกว่าฮอดขึ้นรถจักรได้ดิรถจักรมัน,นอดนึดอัดเนาะ อัดกันมัมกคือหลดไผมันหมกักผักอ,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 ะอะไรเล็กน้อยเออนั่ง่าษาอะไรคิพุดอย่งบอกเอาตามพี่ออเออเอ,อเอ็ดคือแตนะ่แทนเนาะว้อง่ายลังเนอะ เล็กน,น้อยลดแดดพอดทางดับโอ้คิดดินขับปากเนี้ยแหมรีมันแดดมันลมแต่มันแดดแหม จากบ้านเอามาถนนใหญ่กับสกิโลพี <t aps <t aps> <t aps ่น้องเออแม่นแม่นบนวิกี้สักยาเออ หัวกันเล่นน้ำทางขักะแท่ที่ลบกบลบรถใหญ่ไกลมากขี้พุ่นกุมกุ้มมาได้เลยรถหงมอรถชุกเชิญกิตาติรถปูภัยกัจจาวรถฮงมอรถฮงมอส่งคนป่วยบรกสภาพควันกุมกุ้มสูเอ้ยดินขับปากเขาดังเลย นั่งดีๆนั่งดีๆน,น,ดดน,นั่งมันพอดีทุกแนวมปากรถผูเห็นปะจะภาพเล็กน์อยเห็นรถใหญ่ประมาณนีหละม้วนม้วนเทไรเวลาไปรถไทยแต่ละเถือ่อนเห็นรถใหญ่กลายเป็นกีดการ์ดขนาดมากมากรถตั้งเป็นคุกเป็นคุมแล้วก็ควันกุมกุ้ม เห็นหลดใหญ่หมนย่มย <|so|> ่มย่ำย่ำมัันโค้บ่ะคหมักหลดวิ่้เห็นกับเต็กมักขับมักแน่เห็นหลดกายไปก็อยากได้หลด ใช้ผลจากไฟก็เลยา้าผลมาน้ำทิองออกเลยน้ำหลุดปากาน้หลุดปากน้หลุดปากคิดนิดติดต๊ใจญ <c oughs> อดักสาม้าทาไล จากออกแต่บ้านเราสามกิโลกับประมาณสิบเอ็ดกิโลมาหอดนี่พี่น้องด้วยว่าไหลจากปากทางบ่อสิบเอ็ดกิโลขอยก็ลืมแต่ประมาณสิบเอ็ดโลแล้วลก็มันนั่นแหละแต่ว่าทางมันก็ค่อยดีแล้วก็รถไยไมันเลยซ่าอืมอืมพวงเช้าซลแต่มาผึ่งผมเคยมามาอยู่ตลอด แต่ว่ามักท่วงมกักรถท่วงรถท่วงยนต์พี่น้องเอ้ยเห็นยนต์เครื่องวิทยแที่เอยู่้งา้าพก็ท่วงยุดยุดให้ยนต์ยุดเลย ก็ขนมนมบ่นม,นมะกะนับขนมอยู่นี่บนไทยลายๆเดี่ยวทางข่าวตลาดซื้อยุนิกอนค้ามื่อันี่แหละสิยางเต็แมแอดเออเต็มแอดเล็กน้อยชองโตนี่ก็นิ่งๆเป็นโกดังใหญ่ๆได้ดิโกดังขายส่งผู้ยาวโอ้ยเอิญแม่อีกเลย เลาะสืส้อเด้อไม่ต้องอยากได้เด้อทำเนี่ยพอใช้เด้อไปไปทางใดเออโค้โมโค้มลดเข็นอยากเลาะน้ำอีกนี่ก็ได้ซื้อราคาส่งอยู่นี่นี่ทุกอย่างมาเด้อม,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 มาเด้อถึกใจแม่นอา้าววิกกี้แต่อยู่ตัวหลักทรัพย์จำาแข็จะลดหล่ลายพี่น้อง ลงสวรรค์ไปเซโนมันก็ผ่านทางนี้เด้ผ่านไปเบิรแกงกงแกงกอ,งงองก,งกเส้นทางนี้สิไปลงฝากทรงฝากเซไปฝากไต่ระพี่น้องไปฮะเอ,อเออเออเออม่นเจ้า,ากำลังเอาขนมขึ้น,น,นดลดกับนมก็มีผู้ใหญ่ใจดีอันผู้เก่าผู้เดิมและพี่น้องหายไปแจกเก็งน่อยนะข้าวปุ้นกับน้ำข้าวปุ้นข้นนาวป,ป,ป,ปุ้นน้ำนะ แล้วก็นมข่าวนมโอ้ยตาดีนะเรื่องกินนะเห็นนมเปรี้ยวน,ะนมเปรี้ยวแม่เห็ดน,นมเปรี้ยวตาดีตาดีไปฝั่งนั้นฝั่งนั้นเขับไปจะเป็นตลาดตลาดขายของอยู่ของกินตลาดขายสารพัดทะเลชนห่านข้าวสิกงบ,บูย ลายแห้งแล้วแต่เขาจะเลือกสื่อนาะโอ้ข้ามื่อนนี่จังยังเป็นยังแต่ว่าคือข่อยว่าเ,เด็กน้อยกาแห้งแหล่นขึ้นรถที่เะเห็นทอยรถออกจากเพื่อนแห้งแหล่นขึ้นรถก่อนผู้ใหญ่อีกก็เลยได้มาน้ำแต่มันกระเกะกาหลดแล้วพี่น้องเ้ยเขาว่าแล้วคนานานทีได้ขึ้นรถจักเนาะได้ขึ้นรถไทยนั้น,าน,านทีเป็นกะจะขึ้นนะรถตู้ รถตู้ก็จะมาต่ฝั่งไทยได้พี่น้องนะรถตู้ประเทศไทยคนหนาจะมาแต่พระาธาตุพนเพระาะว่าอยู่ฝั่งไทยคนก็นมาได้ลายมาพระาธาตุพมนมาแหลวก็มาผ่านนิดก็ลงสวร์เพราว่าขามดานสวร์ใน,นเขตเ้ียคนมาแวะซื้อยาทรงยาสูบยาสูบลาก็าจะหมักซื้อไปได้ มือ่าก่อนพี่น้องที่นี่กับประเทศไทยพี่น้องเบิ่งตอลอดตลาดเพราะว่าที่อยู่คลองนักพลุ้งพลังพี่น้องเลยในประเทศไทยพี่น้องได้เบิง่งปลาเมื่อบุพีิคนบนนัง่งบนเด็กน้อยนะแฮมแกะใหม่เอออาโป๊กเอาแน่ลูกละโป๊กเอาแน่เออเออเออมือ่าก่อนพี่น้องเลยพวกนี้คลองพวกประเทศไทยพี่น้องเบิ่งพลุงงพง้งพลังคลอ,องลายเกิน นาเข้าขไปเป็นข้างในพี่น้องรถมาแต่ทรงสวรรค์มาแต่ใช้กระสิมาแหวกกระชากกระสิมาคลายเครื่องคลายปิ้งไก่คลายยังหิวของลุงพลังก,งกินได้ผูกของกระปุ่นกระปาดขนมนมเครื่องเห็ดซื้อเพิ่มจักโลชื้ออันเครื่องเห็ดกระปุ่นจั๊กม่ย่งยางวัญญาหิวนักพี่น้องเออเค้กเค้กเออเอาไปเห็ดยังเค้กค่ะบอ เด็กน้อยยังโบเรลยวยังจะเข่าจิ้บฟี่อยู่ได้ดิเออแมนแม่นแมนแม่นโอ้ยอยากกินเค้กอยากได้เค้กลูกอมกระพากกินจนโมยากเลยนี่ยังมีแต่แนวอยากกินอีกอยู่มันเด็ดไม่ให้ปกหัวก็บโบปกแข่งกับพวงไงคะเสือส่งคขินๆแข่งไล่ของใายอยู่ข้ามเมื่อหรือบุฟี่บนนังพี่น้องเลย ซื้อน้ำเปล่าพี่น้องมาชื่อน้ำเปล่าเป็นแพคแป๊บเดียวโอ้ย,อย,อยนมห,หน้าโอ้ยเด็กน้อยกัเจักมันยังพี่น้องปัดนี้แต่ละคนเออผ่าผ่าผ่า อุ Ooh, making, like ้มเห็นยังแนม่เบิ่งเห็นอยู่ยังให้อุ้มเบิ่งเหนียวเหย่าเหนียวเหย่พี่น้องเด็กน้อยชงโตนี่กินอยู่ตลอดเวลายังมีแต่แนวอยากกินอยู่นี่กับหอนเทือนเลยพี่น้องข้ามากับบลุงตุ้งติงมวยข้าวบอลนั่งเด็กน้อยก็เอ็กอากเอ็กอากผู้อยากกินปิ้งไก่ผู้อยากกินปิ้งไก่มาทำท่ากูวิจักไปที่มีมือแกให้เด้ไปยันตกหล่นได้จับข้าวจับของอีก คอยชัยมิวกี้กัเอกเอ,เอจกจักพี่ชักพี่อ,อยากเลย่นวันถ่ายพี่น้องได้บังกระปุ่นซาวไปโลเดี๋ยวจิมาแกะกระเทียมไว้ให้แม่คอยชัยมิวกี้กะจักมายัางเด็กน้อยชองโตเด็กกยปวดหัวมานำเรื่องเห็ดน,นำกระปุ่นลายอย่างแห้งพี่น้องกระปุ่นก็คืออาหารสดกะเออ พวกอันลูกชิ้นกับก้อนเลือดเข่าตู้เย็นมาเลยกับเห็ดน้ำไก่พี่น้องน้ำยาไก่ไก่ชามโตแบกใหญ่หนึ่งเอามันมาพักอะไรน้ำมาได้อุ้ยหลายอย่างบางอย่างกับข่าตู้เย็นไว้ละพี่น้องเอ้ยหลายอย่างเฮ้ยมิกกี้ให้พี่หัวเอามิกกี้ก่อนจะไปน้ำกระเจ้าอีกละพ่อพ่อนคลิปหน้าขอบคุณบัวสกูฝนพี่น้องเอาลิปนี้ก็ได้สบายดีพี่น้องมาเตรียมเครื่องเตรียมยังไว้ก่อน